สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรียินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 บริการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปจำนวน 18 ครั้ง 24 ราย รับคำร้องทุกข์ลูกจ้างจำนวน 9 รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงิน 452,977 บาท วินิจฉัยคำร้องดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 7 รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงิน 29,763 บาท เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีครั้งที่ 2 ประจำเดือนพฤศจิกายนเพื่อติดตามผลการปฏิบัติราชการตามแผนปฏิบัติงานการติดตามตัวชี้วัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 และปรึกษาหารือถึงปัญหาอุปสรรคเพื่อร่วมพิจารณาและหาแนวทางแก้ไขการให้บริการแก่ประชาชนนายจ้างลูกจ้างผู้มาติดต่อราชการอย่างเป็นธรรมด้วยความสุภาพซื่อสัตย์โปร่งใสณห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรีครั้งที่ 11 เพื่อรับทราบผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 และรับมอบนโยบายที่สำคัญณห้องประชุมกัลปพฤกษ์อาคารราชบุรีเกมศาลากลางจังหวัดราชบุรีโดยมีนายกิติศักดิ์ ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรีครั้งที่ 11 ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีโดยมีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมีอุดมการณ์